สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของแชมป์กอล์ฟสมัครเล่นของสหรัฐอเมริกา ที่กรามค่อยๆยุบตัวลงแล้วหลุดออกจากใบหน้า และเขาได้ใช้ชีวิตที่เหลือดูส่วนต่างๆของร่างกายค่อยๆผุพัง จนเสียชีวิตในที่สุด ก่อนอื่นหากชอบชมวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ100 กว่าปีก่อน วิวัฒนาการทางการแพทย์ยังไม่ได้พัฒนาเหมือนตอนนี้ ยาที่เอามารักษาคนไข้ก็ยังไม่ได้ถูกวิจัยนานมากพอ ที่จะรู้ว่าผลกระทบที่มีต่อร่างกายเป็นอย่างไร การอนุมัติการใช้ยาก็ยังไม่เคร่งครัดเหมือนในปัจจุบัน ที่แย่ไปกว่านั้นอาจจะเจอหมอปลอมด้วยซ้ำซึ่งฟังดูแล้วอาจจะคล้ายๆหมอกระเป๋าของบ้านเรา แต่ในเคสนี้หนักกว่าหมอกระเป๋า เมื่อผู้ชายคนหนึ่งหลอกว่าตัวเองจบหมอ แล้วเสนอขายยาในตลาดแมส โดยอ้างว่ารักษาได้สารพัดโรคทำให้ร่างกายของคนจำนวนมาก รวมถึงตัวเองได้รับสารพิษ และกลายเป็นมะเร็งในที่สุด ซึ่งเคสที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นกับแชมป์กอล์ฟสหรัฐอเมริกา Eben Byers ที่กรามของเขาค่อยๆหลุดออกมาทำให้แก้มหายไป และหน้าแหว่งไปจนถึงใบหู เอเบนเกิดในปี 1880 พ่อเป็นนักอุตสาหกรรมและนักการเงินที่ร่ำรวย เขาได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเยล มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา เขามีชื่อเสียงในฐานะแชมป์กอล์ฟสมัครเล่นของอเมริกา และต่อมาก็กลายเป็นประธานบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กที่พ่อเขาสร้างขึ้นมา แต่ในขณะที่ชีวิตกำลังไปได้สวย เขาประสบอุบัติเหตุตอนอายุได้ 47 ปี และนั่นเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขา ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1927 เอเบนได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลประจำปีของมหาวิทยาลัยเยลและฮาร์วาร์ด ระหว่างทางกลับบ้าน รถไฟที่เขาโดยสารมาเกิดเบรกกระทันหันทำให้เขาตกลงมาจากเตียง และได้รับบาดเจ็บที่แขน เมื่ออาการปวดแขนไม่ทุเลา หมอจึงสั่งยาน้ำแรดิตอให้กิน แรดิตอเป็นยาที่ได้รับสิทธิบัตร ได้รับการโฆษณาว่ามีสรรพคุณมากมาย ตั้งแต่การเพิ่มพลัง แก้อาการปวดชา แก้หวัดแก้ไข้ทำให้อ่อนเยาว์และรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่จริงๆ แล้วมันอันตรายกว่าที่คิด มันทำมาจากการนำเรเดียมที่เป็นธาตุกัมมันตรังสีชนิดเข้มข้นนำมาละลายในน้ำ ถึงแม้ว่าเรเดียมจะถูกนำมารักษามะเร็งในปัจจุบัน แต่การกินมันสะสมเข้าไปทุกๆวันนานเป็นปีๆ มันให้ผลที่ตรงข้ามกัน ในช่วงนั้นไม่มีใครรู้ว่าสารกัมมันตภาพรังสีสามารถทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของยีน และเกิดเป็นมะเร็งได้หากได้รับในปริมาณที่สูงมากพอ ดังนั้นเมื่อมีคนมาบอกว่ามันเป็นยามหัศจรรย์ มันก็กลายเป็นที่นิยมทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว ยานี้ถูกผลิตขึ้นโดยนายวิลเลียมไบเล่ เขาเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ฮาร์วาร์ดแต่เรียนไม่จบ ซึ่งนั่นไม่ได้สำคัญว่าเขาจะมีปริญญาไหม เพราะเขาก็ได้แอบอ้างหลอกลวงผู้คนว่าตัวเองจบหมอ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องยา วิลเลียมร่ำรวยมาจากการขายไรดิตอ ทั้งทำการตลาดโฆษณาสารพัดสรรพคุณ ทั้งใช้ค่าคอมมิชชั่นเพื่อกระตุ้นยอดขายกับหมอที่สั่งยานี้ถึง 17%ต่อขวด เอเบนเริ่มรับประทาน Radithor หลายครั้งต่อวัน ในช่วงเวลา 3 ปี เขาดื่มไปถึง 1,400 ขวด เขาบอกว่า Radithor ทำให้หุ่นของเขาดีขึ้น แต่มีข้อมูลบางแหล่งเล่าว่าที่เขาดื่มน้ำมันเข้าไปเยอะขนาดนี้ เพราะมันช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ ให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยเหมือนตอนเป็นหนุ่มๆ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าข่าวนี้มีมูล เพราะในช่วงที่เขาเป็นนักศึกษา เพื่อนๆต่างให้ฉายาเขาว่าคุณปู่จอมเจ้าเล่ห์จากพฤติกรรมที่เขาปฏิบัติกับสาวๆ แต่ไม่ว่าเอเบนจะใช้เหตุผลใดในการใช้ยา ผลข้างเคียงก็ร้ายแรง จนนำไปสู่การผุพังของร่างกายและเสียชีวิตในที่สุด เขาหยุดใช้ยาหลังจากที่เริ่มดื้อยา และรู้สึกว่ายาไม่ได้ผลอีกต่อไป 1 ปีต่อมาในปี 1931 น้ำหนักของเขาลดลงอย่างมาก และมีอาการปวดหัวอย่างต่อเนื่อง กรามของเขาเริ่มยุบตัวลง กระดูกและเนื้อเยื่อของเขาแตกเป็นชิ้นๆจากภายใน จนในที่สุดมันก็หลุดออกมา ช่วงแก้มไปจนถึงใบหูของเขาแหว่งหายไป ถึงแม้ว่าจะดูน่ากลัว แล้วเราอาจจะคิดว่าเขาจะต้องเจ็บปวดมาก แต่ไม่เลย เพราะพิษของเรเดียมทำให้เขาไม่สามารถรู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆได้ ในช่วงเวลานี้ คณะกรรมาธิการการค้าแห่งสหพันธรัฐเริ่มเข้ามาสำรวจผลการใช้ยา Radithor และเชิญให้นายเอเบนเข้ามาเป็นพยาน แต่เขาป่วยเกินที่จะเดินทางไปให้ข้อมูล ทางคณะกรรมาธิการจึงส่งทนายไปยังคฤหาสน์ของเขาเพื่อสัมภาษณ์ เธอเขียนในรายงานว่ากรามบนทั้งหมดยกเว้นฟันซี่หน้า2ซี่ และกรามล่างส่วนใหญ่ของเขาหลุดออกจนหมด เนื้อเยื่อที่เหลืออยู่ทั้งหมดในร่างกายของเขาเริ่มผุพัง และมีรูในกะโหลกของเขา และในวันที่ 31 มีนาคม ปี 1932 เอเบนก็เสียชีวิตลงในขณะที่อายุได้ 51 ปี แม้ว่าตอนแรกสาเหตุการเสียชีวิตของเขาจะระบุว่าเป็นพิษของเรเดียม แต่ภายหลังได้ข้อสรุปว่าเกิดจากมะเร็งที่พัฒนาจากการใช้ Radithor ร่างของเขาถูกฝังในโลงศพที่บุด้วยตะกั่วเพื่อป้องกันไม่ให้กัมมันตภาพรังสีซึมลงสู่พื้นดินรอบหลุมศพของเขา ข่าวการเสียชีวิตของเขาถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง และเริ่มทำให้ชาวอเมริกันสงสัยในความปลอดภัยของการใช้ธาตุเรเดียมในการรักษาโรค คณะกรรมาธิการจึงออกคำสั่งให้บริษัทของนายวิลเลียมหยุดจำหน่ายยา และห้ามโฆษณาว่า Radithor ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่ดูเหมือนว่านายวิลเลียมเองก็ไม่ได้สนใจคำสั่งนี้สักเท่าไหร่ เพราะเขาโกยเงินจากการขาย Radithor ได้อย่างมหาศาล แล้วนำเงินนี้ไปก่อตั้งสถาบันเรเดียม เพื่อขายคลิปหนีบเข็มขัดกัมมันตภาพรังสี ที่ทับกระดาษกัมมันตภาพรังสี และเครื่องผลิตน้ำกัมมันตภาพรังสี ต่อมาเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ และศพของเขาถูกขุดขึ้นมาในอีก 20 ปีต่อมา และพบว่าถูกทำลายโดยกัมมันตภาพรังสีเช่นกัน ส่วนนายเอเบนหลังจากที่เสียชีวิตได้ 33 ปี ก็ได้มีการขุดศพของเขาขึ้นมาตรวจสอบ และพบว่าศพของเขายังคงปล่อยรังสีในระดับที่สูงมาก และนี่คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับนาย Eben Byers ขอบคุณที่รับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ